รีวิวการไปค่าย Vet Camp นะคะ ครั้งที่ 18 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะคือเราได้ข่าวว่ามันมีการสมัครเข้าไปค่าย Vet Camp นะคะครั้งที่ 18 เนาะเราก็เลยสมัครไปนะคะ แล้วก็รายชื่อก็ติดอยู่ในนั้นเลยนะคะมีชื่อนะคะเป็นอันดับที่ 72 นะคะ จากทั้ง 800 คนนะคะ ดีใจ จากนั้นนะคะทางค่ายก็จะส่งกำหนดการต่างๆมาให้เรานะคะ นี่ก็จะเป็นกำหนดการนะคะลืมบอกไปนะคะว่าค่ายนะคะจัดขึ้นในวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมซึ่งผ่านมาแล้วเพิ่งมาอัดคลิปวิดีโอลงทีหลังนะคะ เพราะว่าลืมว่าควรอัดอะไรลงดีไม่มีอะไรทำอะไรประมาณนี้นะคะ และทางค่ายนะคะก็จะจัดเตรียมที่พักจัดเตรียมอาหารให้ทุกมื้อนะคะ แล้วก็ดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าการจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ต้องบอกพี่ๆนะคะเดี๋ยวพี่ๆจะพาไป ดูแลครบหมดจดทุกเรื่องนะคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ส่วนภาพทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นการเดินทางของเรานะคะ ไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะก็จะเป็นการซื้อตั๋วนะคะ นั่งบขสไปโอ้โหก็ 6 ชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะถึง แล้วก็ลืมบอกอีกแล้วนะคะว่าค่ายนะคะจัดที่ในตัวคณะสัตวแพทยศาสตร์เลยนะคะ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในตัวมหาลัยเลยเนาะ ส่วนภาพตอนนี้นะคะก็ถึงขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เรียกรถไปที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ก็เรามาก่อนเวลา1วันเนาะเพราะว่าบ้านค่อนข้างที่จะอยู่ไกล ก็เลยกลัวเสียเวลาถ้าจะมาวันที่2เลยก็เลยมาวันที่1นะคะ จากนั้นเราก็จัดแจงของอะไรเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวไปตลาดต้นตาลแต่ขออัดคลิปก่อนนะคะ TikTok คือพลาดไม่ได้นะคะ no สน no ใจนะคะ ต้นตาลก็ต้นตาลเถอะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้อาชีพอาชีพอาชีพพูดอะไรอาชีพโอเคจากนั้นเราก็เรียกรถไปต้นตาลกันนะคะ ก็นั่งรอกันต่อไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็ได้รถแล้วนะคะ แล้วเราก็ผ่านเซ็นทรัลก็ถ่ายรูปเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็กลับบ้านนอนนะคะ ซื้อ ได้ชุดชั้นใน2ตัวนะคะ ถึงวันแรกแล้วนะคะที่เราได้เข้ามานะคะเขาจะให้เก็บของนะคะ เก็บกระเป๋าหลังจากพิธีเปิดนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาในห้องนันสันทนาการตอนนี้เลยนะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ โดยการเปลี่ยนเสื้อนะคะ จากที่เราใส่ชุดนักเรียนไปเนาะก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดสีเหลืองนะคะเพราะเราอยู่สีเหลืองนั่นเองโอเค แล้วก็ทำกิจกรรมกีฬาสีกันนะคะ มาวันแรกก็คือกีฬาสีกันเลยก็อันนี้ก็งงนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะสนุกนะคะ พี่เขาก็จะ มีกิจกรรมให้เล่นนะคะ แล้วก็มีฐานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาคบ่ายนะคะ ที่ทานข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาคค่ำนะคะ ที่พี่ๆต้องลงเล่นเองนะคะ หลังจากที่เราเล่นเหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ <laughs> หอบค่ะ จะบอกว่าการรับประทานข้าวนะคะ อาหารกลางวัน อาหารเช้า อาหารค่ำนะคะ พี่ๆเขาก็จะมาแบบโอ้โหเรียงกันอย่างกับภัตตาคารหรูนะคะ ที่จะต้องเสิร์ฟให้ต่อหน้าเลยนะคะ ค่อนข้างจะดูแลดีนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก็บอกนะคะ บอกก็คือพาไปเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนทานข้าวนะคะ พี่ๆก็จะเต้นเต้นแล้วก็ตีกลองเต้นเต้นแบบนี้นะคะ แต่เป็น เพลงของมหาลัยขอนแก่นนะคะ พี่เขาบอกว่าทุกคนจะต้องเต้นเป็นนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นภาพวันนี้นะคะ ที่เราทำกิจกรรมกัน นี่นะคะ ที่พี่เขาก็จะมาร้องเพลงร้องเต้นรำนะคะ หลังจากที่เราได้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าห้องนอนนะคะอาบน้ำนอนกันเลยนะคะตอนนี้ก็ได้เวลานอน sleeping เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ